สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ น้องแอมชนทิชา น้องเพชรนะคะ ทั้งสอง เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ บอกว่าร้องเพลงคู่นะคะ โอ้ยน่ารักมากเลย น่ารักทั้งสองคนเลย อืม ดูไปยิ้มไปนะคะ ชื่นใจความน่ารักของหนุ่มสาวนะ แม่พ่อแม่แม่ดูไปก็ยิ้มตามนะคะ น่ารักมากๆ บอกว่าคู่ที่น่ารักที่สุดวันนั้น เอฟ ซี แฟนคลับบอกนะคะ ว้าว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 น่ารักจริงๆนะคะ อืม สวยหล่อนะคะ เก่งทั้งสองคนเลย ลูกสาวเรายิ้มสวยนะคะ ขอให้ลูกนะคะเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป น่ารักที่สุดเลยสาวน้อย คนเก่งแห่งชานุมาน รอเพลงคู่ รอรอรอนะคะเนาะ จากแกรมมี่โกลด์ น่ารักมากเลย ขอให้รวยๆปังๆเน้อพากันดังๆนะคะ น่ารักที่สุดเลย ทั้งสวยทั้งหล่อเก่งนะคะ พี่แอมของเรานี่เก่งอยู่แล้วลูกสาวที่น่ารัก ขอให้ลูกรวยๆปังๆ มาฟังนะคะ ความคิดเห็นของ พี่น้องนะคะโอ้ยนะคะ หลายคนอยากเห็นเพลง แกรมมี่โกลด์ว่าไงจัดเพลงคู่ขอจากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ให้ชื่นใจสักเพลงหน่อยนะคะ รอชมนะคะ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่นะคะ น้องเพชร น้องเอ็มนะคะ ขอบคุณมากที่จะ เพลงคู่น้องทั้งสองเข้าเคมีคงเข้ากัน มากร้องเพลงเพราะทั้งคู่สวยหล่อน่ารักรอฟังรอฟังนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าที่จะจัด ตามที่แฟนคลับขอแม่พ่อพ่อแม่แม่ ค่ายแกรมมี่โกลด์รักและชอบเด็กสองคนมากน้องเพชรกับน้องเอ็ม เอฟ ซี ค่ะว้าวว้าวว้าวนะคะ เรามารอรุ้นกันนะคะขอบคุณมากค่ะขอผู้ใหญ่โปรดเมตตาจัดเพลงให้น้องทั้งสองร้องคู่ สักเพลงนะคะนะคะ เคมีเข้ากันร้องเพราะทั้งคู่แม่แม่ เอฟ ซี น่ารักชอบมากคู่นี้น้องเพชรน้องเอ็มนะคะ รอฟังค่ะนะคะขอบคุณมากชอบ พี่น้องคู่นี้สดใสเก่งเหมือนกันเลย น้องเพชรน้องแอมร้องเพลงเพราะน่ารักทั้งคู่ ว้าวว้าวว้าวเรากำลังรอเนาะ ขอบคุณสตอรี่ไอดอล ที่ขอเพลงคู่น้องเพชรกับน้องเอ็มนะคะ รักชอบ ทั้งคู่เลยนะคะ อยากให้น้องเพชรกับน้องเอ็ม ร้องเพลงคู่กัน ทั้งสองคน น่ารัก เพลงช้าหรือเร็วก็จะรอจ้านะคะ คลิปนี้เราก็จะรอนะคะพ่อพ่อแม่แม่ รอทางนะคะ แกรมมี่โกลด์นะคะจะจัดมาตอนไหนนะคะ วันนี้ขอทุกคนมีความสุขในทุกๆวันนะคะเอ็ดยาก็ขอส่งกำลังใจให้ลูกสาวที่น่ารัก แล้วก็ลูกชายที่รูปหล่อนะคะ สวัสดีค่ะ